မင်္ဂလ e okay, so ာပါမင်္ဂလာပါရှင်ဟုတ်ท้ายตองไม้มาเยียជីနေတော့လေအာเยียជីတဲ့စက္ကလုံနေ့ကိုတည်ခြင်းလို့မေးခြင်းပါတယ်ဟုတ်ကဲ့မေးလို့ရပါတယ်ဟုတ်အချိုးတဲ့ရောက်မှုကိုဘယ်လိုပြောလဲคอนกระทบคอนกระทบปีกิ้งญาตุเปียงชွေธีကိုဘယ်လိုပြောလဲอพยศออกอพยศออกหมูเตสဟန်ရွာยွာต้นธีကိုဘယ်လိုပြောလဲคอนตกน่ะศรตกน่ะตรែកแกချင်းကိုกยืด กาะยืดเยอเอ็มแยวเมียซีจ่าดีหูมวลน้ําจํานวนมหาศาลมวลน้ําจํานวนมหาศาลเพื่อซีชเชงหูเป็นรปย่ออะไเสียหายเสียหาย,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 ยอัยนรเรียนเอ็มยังหูยังลดแล้วยังลดแล้วเยเนี่ยตุกกับป๋าตัวดีหูถูกพัดพาไปถูกพัดพาไปแจนเดนโดหูรุนแรงรุนแรง ถ้าตรงรูกไม่ยาดอบาโก้ทำให้ใช้กันไม่ได้ทำให้ใช้กันไม่ได้เกเซย์ยูช่วยเหลือช่วยเหลือแช่พี่อาสนิกุยอสัญญาเตือนสัญญาเตือนเพียนี่อ่ะยอความไฮยนะความไฮยนะยีเทตุพิ้งกูเชงอเดินลุยน้ำเดินลุยน้ำยีเทตุนิดเชงอู ทำให้จมน้ำทำให้จมน้ำไปมีเนเช่เบิ่มตวลุไม่ยาเชงหัวบรูเบียวอะไติดไปไหนไม่ได้ติดไปไหนไม่ได้ยี่มีแต่เชงหัน้ำเพิ่มสูงขึ้นน้ำเพิ่มสูงขึ้นยี่จ้าเชงหัวยเนาะน้ำลดลงน้ำลดลงโอเคเจสุจิมาเลยโอเคป้าที่ฉันไดไทายสกานเลยดีชี้ยี่ยีย่แค่เนาะวิดีโอเลิกวิบวับเพียบไปแม่